รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นคนไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครอยากมอง สถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำงานประดิษฐ์นะคะ ชิ้นงานของเราก็จะเป็นตะกร้าดอกไม้นะคะทำจากหลอดและก็ไม้ไอติมค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเป็นหลอดสีสันต่างๆนะคะ 2 ก็จะเป็นกรรไกรค่ะ 3 ไม้บรรทัดค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นำหลอดที่มีสีสันนะคะมาตัดนะคะ ตัดตรงกลางเลยนะคะ จนถึงปลายหลอดเลยนะคะ พอถึงปลายหลอดนะคะ เราก็จะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้หลายๆอันเลยนะคะ นำหลอดที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ มาตัดห้ามเท่ากันชิ้นหนึ่งนะคะ อีก2ชิ้นให้มันเท่าๆกันนะคะ เราจะลองตัดให้ดูอีกทีนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาอีกอันนึงนะคะ มาทาบเพื่อให้มันเท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะนำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาตัดออกอีกนะคะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็จะได้3ชิ้นในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วเรานะคะก็จะนำตัวที่ตัดเท่ากันทั้ง2อันนะคะ มาพับขึ้นนะคะ พับอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพับอีกอันนึงให้มันเหมือนๆกันนะคะ แล้วเราก็จะได้ทั้ง2อันแบบนี้เลยนะคะนำตัวเล็กนะคะมาพับขึ้นนะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเรานะคะก็จะได้ทั้ง3อันแบบนี้เลยนะคะ นำตัวเล็กที่พับเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มาตัดข้างบนนะคะ ให้มันเป็นโค้งๆนะคะ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดตรงก้นมันนะคะ ตัดนิดนึงนะคะ ห้ามตัดเลยนะคะ ให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาทั้ง2ตัวที่ตัดนะคะ มาตัด ท้ายเหมือนกันนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ ตัดอีกตัวนะคะ เราก็จะได้ทั้ง3อันที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะตัดหลอดสีเขียวนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตัดข้างบนนะคะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเรานะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำตัวใหญ่นะคะมาหัก ก้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาอีกตัวนะคะมา สอดใส่ข้างในนะคะ สอดอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วนำนะคะ หลอดสีเขียวที่เราตัดไว้ กับตัวที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มา เสียบใส่กันหรือสอดใส่กันนั่นเองนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วนำอีกตัวนะคะ มาสอดใส่ ท้ายนะคะ ห้ามนำตัวที่งอนะคะ มาเสียบใส่นะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นำตัวที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มันเห็นว่ามันจะยาวนะคะ เราจะมาตัดตรงท้ายออกนะคะ ตัดเลยนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ มันจะได้สวยๆ พอที่เราจะเสียบใส่ตะกร้านะคะ เราทำหลายๆอันไว้เลยนะคะ เพราะเราจะเสียบใส่ตะกร้าที่มันสวยงามนะคะ จะมีสีสันต่างๆมากมาย จะเห็นได้ชัดว่าไม่ได้มีสีเดียวนะคะ เราทำหลายๆสีไว้เลยนะคะ มีทั้งสีฟ้า สีชมพู สีเขียวนะคะ ส่วนในการทำตะกร้านะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ บีบลงบน ไม้ไอติมนะคะ แล้วก็จะแปะไว้ แล้วก็กดไว้เพื่อให้มันแห้งนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด2ด้าน แล้วก็ตรงกลางอีก1อันนะคะ แล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ แล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะ บีบลงบนไม้ไอติมข้างๆกันเลยนะคะ ทั้ง3จุดนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ไม้ไอติมอีก1ด้ามนะคะ มาแปะไว้ เหมือนเราทำรั้วนะคะ เราแปะตามนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ แปะไปเรื่อยๆเลยนะคะ กดไว้เพื่อให้แห้งนะ เราจะทำแบบนี้นะคะทั้ง4ด้านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาประกอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ไม้ไอติมทั้ง2ด้านนะคะ มาแตะ ขอบๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาไม้ไอติม อีกอันนะคะ มาทาบเหมือนที่เราเห็นในคลิปเลยนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ปืนกาวนะคะ หรือจะใช้กาวอย่างอื่นก็ได้ แต่เราใช้ปืนกาวนะคะ เพราะว่ามันจะติดและทนนะคะ เราก็จะทำแบบนี้จนเสร็จไปเลยนะคะ เราก็จะนำดอกไม้ที่เราทำนะคะมา ใส่นะคะ ตะกร้าที่เราทำเสร็จนะคะ เสียบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ
เราก็จะได้ตะกร้า
พอเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะได้ตะกร้าสวยๆอย่างนี้เลย
มันอันนี้นะ แต่หั้นสิไปเอาแต่เงินเบี้ยเลี้ยงซื่อซื่อ เรื่องจั่งสิไป ไปเอาเบี้ยเลี้ยงซื่อซื่อ
เอาครูเลาบ่ด่าบ่
ด่าก็มาด่าซะติคะ ไล่กูออกแฮ่งดี
เฮ็ดงานอยู่ก็ว่าสิได้
บ่ได้ว่างปานนั้นเด้อ
ชุดรีไซเคิลอีกบัดนี้ ตายเนาะสูเนาะ
ทอดเครื่องไทยให้แหน่เด้อ ใส่ลัง
เอาบักทัดมาแต่เหิง
เราสิมา
มันนั่งอยู่นี่ย่างไกลไปบ่เห็นติ
เราสิเอามาตัดใส่หัวเรา
เรียนจะสามปี
ผลงานชิ้นนี้นะคะ เป็นผลงานจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3 ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ Say hi ค่ะ